สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ สำหรับเมื่อคืนนะคะ แนวทางเราออกนะคะ สามหกกับสองเก้านะคะ พี่น้องจ๋า หลุดกระจายนะคะ หลุดแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นไม่มาตัววิ่งไม่มานะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอย่างแรงเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ไปตามต่อกันนะคะสำหรับวันที่สิบแปดนะคะ สิบแปดเดือนสี่ปีหกสี่นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แนวทาง หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นี่มีให้ชมทุกวันนะคะ วี ไอ พี เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ ปกติหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ พี่น้องจ๋าพรุ่งนี้มี พรุ่งนี้มีปกติด้วยนะคะ วันนี้มีแต่ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี นี่จะออก เที่ยงคืนครึ่งโดยประมาณนะคะ ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ น นะคะ เด่น ถ้าเข้าก็คือเข้า ถ้าไม่เข้าก็คือหลุดนะคะ ลงให้แค่สูตรเดียวนะคะ แนวทางเดียวนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ เด่นนะคะ เด่นสี่ กับเจ็ด วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะ เรามาเจาะกันนะคะ สี่ศูนย์ เจาะกระโดดไหมน้อ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด และสี่เก้านะคะ ส่วนเจ็ดก็จะมีนะคะ เจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดกันเบิ้ลนะคะ แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ พี่น้องสามารถวิ่งรูดได้นะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะเดี๋ยวเน้นให้นะคะตัวที่มีในตารางนะคะ ถ้าเข้าก็ ดีใจด้วยนะคะแต่ถ้าหลุดต้องขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตามกำลังรายวันนะคะอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะพิจารณาด้วยนะคะ ชอบนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้านะคะ สองจิตสองใจ จะเอาสี่ห้าดีสี่ห้าสี่หกชอบนะคะสี่หกก็ชอบนะคะพี่น้องจ๋า สี่หกก็ชอบเจ็ดหกก็ชอบนะคะพี่น้องจ๋า เขียนกันไม่ให้ดีกว่านะคะพี่น้อง สี่หกนะคะ กันนะคะพี่น้องจ๋ากัน สี่หก กับ เจ็ดหกนะคะ กันแค่สองตัวนี้นะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันมีในตารางนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะรอลุ้นรอออกนะคะ คลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกการติดตาม love love ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์เลยนะคะสวัสดีค่ะ